สวัสดีครับ กลุ่มที่สองนะครับ จะมาทำการสัมภาษณ์ ท่านรองนายกเทศบาลตำบลหนองไม้งาม ท่านรองสุพิณขันผักแว่นนะครับ จากวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์นะครับ หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกนะครับ หลักสูตรอนุปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นนะครับ ปีการศึกษาที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ กลุ่มปกครองหกหกนะครับ ชื่อรายวิชาภาวะผู้นำ สำหรับนักปกครองท้องถิ่น รหัสวิชาปทศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าครับ ในกลุ่มสองประกอบด้วย นาย Montri Singshuer ครับผม นางออนุมามหาวงศ์นางสาวพรพันธ์ธุรตา และ นางวราพรรักษาภักดีครับ อาจารย์ผู้สอนวิชานี้คืออาจารย์ธนพรพลไขว้พันธ์นะครับ หรือเราเรียกกันว่าอาจารย์วีปวีนะครับ ท่านเป็นปลัดอยู่ที่อำเภอนางรองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสัมภาษณ์ท่านรองนายกกันเลยนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ กลุ่มสองนะครับมาสัมภาษณ์ ท่านรองนายก ประกอบไปด้วย Montri Singshuer นางสาวอนุมามหาวงศ์ นางพรพันธ์ธุรตา และก็นางวราพรรักษาภักดีครับ เรากำลัง สัมภาษณ์กับ ท่านรองนายกสุพินขันผักแว่นครับผมสวัสดีครับท่านรองนายกครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สำหรับคำถามแรกนะครับยกให้คุณอนุมานะครับผมเริ่มถามท่านรองนายกได้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะถามท่านรองนายกนะคะ โครงสร้างและบทบาทเอ่อขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
โครงสร้างของเรานะคะ จะมีอยู่หกกองนะคะ และหนึ่งฝ่ายบริหารนะคะสองฝ่ายสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ ก็สามก็จะมีสำนักปลัดนะคะ แล้วกองคลังกองช่างนะคะ แล้วก็จะมีกองการศึกษากองสวัสดิการสังคม และกองสาธารณสุขนะคะ
ครับ
ค่ะ จะมีอยู่ประมาณหกกองนะคะ แล้วก็รวมผู้บริหารก็เป็นแปดนะคะ ก็
ครับ
จะทำงานบูรณาการกันไปนะคะ ในโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
ถือถือว่าเป็นโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเทศบาลตำบลหนองไม้งามครับผม
ค่ะ ค่ะ
เชิญคุณพรพันธ์พุทธตาสำหรับคำถามที่สองนะครับ
ค่ะองค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านมีการจัดสรรทรัพยากรและงบประมาณอย่างไรคะ
งบประมาณของเรานะคะเทศ ตามเทศบัญญัติท้องถิ่นปีงบประมาณท้องถิ่นและ งบประมาณแผนพัฒนาท้องถิ่นนะคะเราจะทำตามแผนนะคะ
ครับ ครับผม
เราจะประชาคมหมู่บ้านก่อนนะคะ
อ๋อประชาคมครับ
ว่าเรา เราจะเราจะทำอันไหนก่อนเราจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับ
เราจะอันไหนที่สำคัญเราก็จะเอานั้นนะคะที่ออกมาพัฒนาก่อนอย่างเช่นแหล่งน้ำนะคะ
ครับ
แหล่งน้ำแล้วก็เป็นเอ่อเป็นถนนหนทางนะคะที่ว่าอันไหนสำคัญเราก็จะเอานั้นมาพัฒนาก่อนนะคะในยุทธศาสตร์
ครับ ครับ อ๋อทุกโครงการเราจะผ่านการนำเข้าการประชาคมนะครับ
ประชาคมหมู่บ้านก่อนค่ะ
ครับ อ๋อครับผมครับ
ค่ะโอเคค่ะ
อ่าคำคำคำถามที่ที่สามเชิญ คุณอนุมาต่อเลยครับ
ค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านมีการพัฒนาชุมชนและการวางแผนยุทธศาสตร์อย่างไรบ้างคะ
ยุทธศาสตร์ของเราก็จะเหมือนเดิมนะคะก็คือยุทธศาสตร์ของเราก็เป็นของแผนเป็นตามแผนพัฒนานะคะ
ครับ
นะคะจะมีแผนพัฒนาของเราก็จะทำตามแผนเหมือนเดิมนะคะจะเช่นประชาคมหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ประชาคมเราจะทำอันไหนก่อนอย่างเช่นแหล่งน้ำโครงการสาธารณะเราก็จะมี
ครับโครงการสาธารณะ ครับ ครับ
ของ ของนายกอบจจะมาช่วยทางทางข้างนอกเพราะว่างบประมาณเรามีแค่ห้าหกล้านมันก็ไม่พอนะคะ
ครับครับ
เราก็ต้องของบนอกทางอบจมาช่วยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าถนนลูกรังถนน คอนกรีตหรือลาดยางนะคะเราก็จะของบประมาณนอกมาช่วยนะคะเพราะว่างบประมาณของในเทศบาลเราจะส่วนมากจะเป็นเป็นของ
ครับผม
ของเงินเดือนของผู้บริหารแล้วก็ของเจ้าหน้าที่ของเรานะคะทุกกองทั้งหกกองด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ เชิญคุณพรพันธ์คำถามที่สี่นะครับ
องค์กร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านมีผลงานดีเด่น เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปในด้านใดบ้างคะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราก็จะมี ตามกองนะคะเช่นกองป้องกันสาธารณภัยนะคะ จะมีชีพกู้ภัยรับ
ครับ
ค่ะรับผู้ป่วยแล้วก็จะดูรดน้ำเรื่องขอน้ำไปรดสถานที่ต่างๆเช่นล้างเมนอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็จะมี เด่นๆอีกก็คือกองสวัสดิการก็คือทำโลงศพนะคะ
ครับ
ทำโลงศพเพื่อดูแลประชาชนทั้งตำบลหนองไม้งาม
ครับ
ตำบลอื่นก็มารับใช้รับได้นะคะโลงศพนะคะ
ในในส่วนนี้เราได้เงินงบประมาณจากไหนเนาะครับ
เป็นเงินของผ้าป่าของผู้สูงอายุในชุมชนนะคะผู้สูงอายุจัด
เงินผ้าป่าครับ
ทำผ้าป่าเพื่อมาทำโลงศพ
โลงศพ
แล้วก็ผู้สูงอายุก็มาช่วยกันทำค่ะ
แล้วเรื่องการบริหารการจัดการนะครับเราได้ทีมช่างทีม ฝีมือจากตรงไหนครับ
ผู้สูงอายุค่ะนัดมาทำเลยค่ะ
อ๋อ
ทีมผู้สูงอายุมาทำ
อ๋อผู้สูงมือจิตอาสา
จิตอาสาผู้สูงอายุก็จะมีมี
อ๋อครับเป็นจิตอาสาครับ
หลังจากที่ทำโรงเสร็จก็จะทำดอกไม้จันทร์ด้วยค่ะ
ครับ
เพื่อจำหน่ายให้กับผู้สูงอายุนี้ราคาย่อมเยาราคาเป็นกันเองเพื่อจะไปช่วย
ครับ
ในงานในชุมชนเรานะคะ แล้วก็จะมีค่ะก็จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับตั้งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
นะคะ ค่ะเด่น เทศบาลหนองไม้งามแล้วก็จะมีวัดศรีมงคลแล้วมีสายทีสิบหกสามสามสายทีสิบหกด้วยค่ะ
ครับมีสองจุดนะครับมีสองจุด สามจุดขอสายที่หกด้วย
ค่ะ
ครับเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ก็จะมีจุดเด่นค่ะพัฒนาแล้วก็จะมีเเกี่ยวกับกองสาธารณสุขเนี่ยก็จะมี อบรมพวกยาเสพติด
ยาเสพติดครับ
ค่ะยาเสพติดแล้วก็เป็นพวก อบรม ต่างๆของในหมู่บ้านทุกหมู่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ เรามาถึงคำถามสุดท้ายที่จะถามท่านรองนายกสุพินแล้วนะครับ อ่าคำถามนี้ถามว่าด้านจริยธรรมและความรับผิดชอบของผู้นำ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการสร้าง ธรรมาภิบาลในองค์กร การป้องกันและการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน ความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราเนาะจะยึดหลักธรรมาภิบาลนะคะ
ครับ
มีด้วยกันหกข้อนะคะ
ครับ
หนึ่ง คุณธรรม
คุณธรรมหลักคุณธรรมนะครับ
ค่ะหลักคุณธรรมหลักคุณธรรมนี้เราจะดูแลหน่วยงานของเราไม่ว่าเเขาจะปรึกษาเรื่องผู้บริหารว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะว่า
ครับ ครับ ครับ
ขาดเหลือตรงไหนบ้างเราจะดูแลกันคนในหน่วยงานว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็หลักนิติธรรม
ครับ หลักนิติธรรมครับ
หลักนิติธรรมคือ กฎหมายเราจะเปิดกว้างเสมอ
หลักของกฎหมาย
แล้วก็มีแล้วก็หลักนิติธรรมมันจะมีคุณธรรมด้วยอย่างเช่น สมมติว่าถ้าไปโรงพักเนี่ยแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วขอได้นะคะขอโรงพักได้ว่าเออเนี่ย
ครับ ครับสวยได้เนาะ
อารมณ์มารวยได้เช่นเช่นที่
ครับ ครับ
เทศบาลหนองไม้งามเหมือนกันนะคะก็ถ้าเราผิดอะไรก็
ครับมันอยู่ที่ดุลดุลดุลพินิจเจ้าพนักงานนะครับครับ
ดุลพินิจใช่ใช่ค่ะแล้วก็ความโปร่งใส
ครับ
ความโปร่งใสเราสามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลในเทศบาลได้เราไปขอข
ครับ ประชาช้นตรวจสอบได้
อ ตรวจสอบได้แล้วไปขอข้อมูลในเทศบาลได้นะคะค่ะ
ครับ
แล้วก็หลักมีส่วนร่วม
หลักการมีส่วนร่วม
ประชาชนมีส่วนร่วมในเทศบาลค่ะอย่างเช่น
มีส่วนร่วม ในการลงประชามติแต่ละข้อแต่ละอย่างขอ
ใช่ประชาคม ไม่ว่าจากด้านพัฒนา
ครับ
หรือว่าจะมีส่วนร่วมทางทำโลงศพหรือว่าทำดอกไม้จันทร์
ครับ ครับ
อื่นๆเป็นต้นนะคะแล้วก็จะมี หลักความคุ้มค่านะคะ
หลักความคุ้มค่าครับ
เราต้อง เราต้องดูก่อนว่าเราทำไปคุ้มค่าไหม
แต่ละโครงการมันคุ้มค่าไหมที่จะกระทำลงไปกับงบประมาณกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แรงงาน
ใช่ค่ะ
กับส่วนรวมที่จะได้รับผลประโยชน์อย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างเช่นเราก็ทำโลงศพนี่คุ้มค่ามากคุ้มค่าต่อประชาชน
ครับ ครับ
ถึงในเทศบาลเราจะขาดทุนแต่เราคุ้มค่าในด้านคุณธรรมจริยธรรมคือทำได้ช่วยเหลือ
เพราะเพราะเราได้ช่วยเหลือในส่วนรวมในประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะ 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 แล้วก็จะมีหลักเอ่อ ความรับผิดชอบทุกคนจะมีรับผิดชอบอย่างเช่นเอ่อกองคลังกองช่างหรือว่าประมาปลาอะไรเนี่ยเขาจะมีความรับผิดชอบ
หลักของความรับผิดชอบ ครับ ครับ ครับ
ของเขานะคะเขาจะมีค่ะความรับผิดชอบในหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นผู้บริหารเนี่ยก็
ความรับผิดชอบ อ่าครับ
จะดูแลต่าง
พูดง่ายๆก็คือรู้รู้หน้าที่รู้ว่าใครเป็นคนกระทำตรงนี้ต้องรับผิดชอบตัวในส่วนนี้ครับ
ๆค่ะใช่ค่ะค่ะแล้วก็ ก็สรุปแล้วก็คือ เทศบาลตำบลหนองไม้งามเปิดกว้างนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะใครเข้ามาก็สามารถสอบถามได้นะคะ ก็ถ้าอยากฝึกงานหรือว่าอะไรก็เข้ามาปรึกษาได้นะคะ
มาช่วยงานเทศบาลตำบลหนองไม้งาม
มาช่วยงานค่ะ
ครับผมนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนจะขอความอนุเคราะห์เข้ามาทำการฝึกงานที่เทศบาลหนองตำบลหนองไม้งามได้ครับ
ค่ะ นักศึกษาค่ะ ได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะค่ะยินดีมากค่ะ
ครับครับ ครับ กลุ่มสองก็ได้สัมภาษณ์ท่านรองสุพิน รองนายกเทศบาลตำบลหนองไม้งามเรียบร้อยแล้วครับขอขอบคุณท่านรองสุพินมากมากครับผม
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มนักแสวงหานะครับ อ่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติรับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ขอขอบคุณอาจารย์ธนพรพลไขว้พันธ์นะครับปวีอาจารย์วีของเรานะครับที่ ได้ให้โอกาสในการทำงานบทสัมภาษณ์นี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับกลุ่มสองครับขอบคุณทุกท่านครับ